สวัสดีครับสำหรับบทเรียนนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักการใช้เครื่องมือในการปรับเสียงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการซ้อนเสียงนะครับหรือว่าการลดเสียงลงหรือเพิ่มเสียงขึ้นนะครับผมเดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันก่อนนะครับว่าสำหรับวิดีโอนี้ผมได้เตรียมมาไว้แล้วครับ
You, you're gonna break my heart. You're gonna tear it apart. No matter what you do,
ก็เคย เคยคิดว่าจะกลับมาใช้ชีวิตกับเรือ แต่ไม่คิดว่าจะมาไวกว่าที่คิดนะครับ
I won't be
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้โอกาสนะครับ ที่ให้ผมมายืนอยู่ตรงนี้ได้ ขอบคุณมากครับ หนาวมาก เช่นเดียวกัน ไปแล้วนะครับ ลาก่อนจากโตเกียวครับ สวัสดีครับ
Be alone, be alone, be alone. No, you never be alone, be alone, be alone. No, you never be alone, be alone, be alone. No, you never be alone, be alone, be alone. No, you never be alone, be alone.
จากตัวอย่างนะครับผมจะสังเกตว่าผมไม่ได้ใช้ transition นะครับหรือตัวเชื่อมระหว่างคลิปเลยนะครับจะมีแต่เฉพาะนะครับเป็นคลิปวิดีโอที่ตัดอย่างเพียวๆเลยนะครับแล้วก็มีการมีการใช้นะครับเสียงอยู่ทั้งหมดสองอันนะครับก็คือเสียง Music Background นะครับซึ่งเป็นแท็บที่ เอ สอง นะครับ Audio สอง แล้วก็เป็นเสียงที่มาจากของผมนะครับก็เป็นเสียงจาก Audio หนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันทีละตัวเลยละกันนะครับว่าผมใช้วิธีการไหนในการทำตัวอย่างนี้นะครับผมผมเริ่มต้นจากที่เสียงเลยละกันนะครับผมใช้ Music Background นะครับเป็นเดี๋ยวนะครับอ่าเป็นตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้นะครับผมเตรียมไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมเริ่มมาที่ตัวนี้ใหม่เลยนะครับก็ลากเสียงมานะครับก็เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่เรียงกันเสร็จแล้วนะครับคลิปตัวแรกนะครับที่ผมใช้นะครับก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้ผมได้มีการมาร์กเอาไว้แล้วชั่วคราวนะครับก็เดี๋ยวเราเอาเฉพาะวิดีโอนะครับมานะครับผมเรามาใส่ที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ผมใช้ อ่ะ เดี๋ยวเอามาอีกรอบหนึ่งดีกว่านะครับ เรามาเริ่มที่ตัวนี้ก่อนดีกว่า ตัวที่เป็น audio นะครับ ที่ผมตัวนี้นะฮะ ตัว audio ที่เราจะใช้เป็นเสียงในในคลิปวิดีโอเนี่ยผมใช้ทั้งหมด สอง ตัวนะครับ ก็คือตัว หนึ่ง นะครับผมแล้วก็ตัวที่สองเนี่ยซึ่งเป็นคลิปที่แตกต่างกันนะครับ ตัวนี้นะครับเราเราจะเอาทั้งภาพและเสียงมานะครับ เพราะนั้นเราก็ต้องลากจากตัวหน้าจอสกรีนมาเลยนะครับ ลากมา แล้วก็ตัวที่สองนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมได้ทำการเลือกไว้แล้วนะครับ ไฟล์วิดีโอจะอยู่ในนี้นะครับ ผมทำการเลือกไว้แล้ว ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คนิดนึง โอเคนะครับ คราวนี้ถัดมานะครับ ผมอยากได้ไฟล์วิดีโอนะครับ ที่จะมาใช้ก็คือไฟล์ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่สามนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เดี๋ยวค่อยๆไปไล่ไปทีละตัวแล้วกันนะครับผม หรือว่าเดี๋ยวนะฮะ ตัวนี้นะครับ ตัวแรก ผมเลือกไว้แล้วนะครับ เช่นเดียวกัน ตัวนี้ ผมก็เลือกไว้แล้วเช่นเดียวกันนะครับ แต่เดี๋ยวเรายังไม่เลือกนะฮะ วิธีการก็คือกด I นะครับ แล้วก็กด O แค่นั้นเองนะครับ ผมลากมาเฉพาะไฟล์วิดีโอนะครับ เพราะว่าผมต้องการมาแค่ preview เฉยๆ จากนั้นนะครับ ผมกดเครื่องหมายบวกนะครับที่ Timeline Panel นะครับ เพื่อที่จะซูมเข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมทำการคลิกขวา แล้วก็ Speed Duration นะครับ ผมปรับให้มันเป็น สี่สิบ นะครับผม เพราะเนื่องจากว่าไฟล์นะครับของผมที่ใช้งานเนี่ยเป็นไฟล์ไฟล์เพลงนะครับผม Music Background เนี่ยเป็นเพลงช้านะครับ ผมก็เลยปรับอารมณ์ของคลิปวิดีโอเนี่ยให้มันช้ามากขึ้นนะครับ แล้วก็อีกตัวนึงนะครับ อันนี้ผมเลือกเอาไว้ละ ก็เอามาใส่ เราก็ปรับให้มันช้านะครับ คลิกขวา Speed Duration นะครับ ก็ลดเหลือสัก สี่สิบ ก็น่าจะได้นะครับ ถ้าเกิดมันยาวมากเราก็ขยับมันลงนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกทีว่าตัวนี้นะครับ ผมใช้อะไรอ่ะผมใช้เป็นรูปทะเลนะครับ เพราะนั้นก็ไปลองหาคลิปที่เป็นทะเลนี่นะครับ คลิปที่เป็นทะเลผมก็เอามาเลยนะครับ เพราะว่ามันสั้นๆนิดเดียวเอง ก็ขยับนิดนึงครับ คลิกขวา แล้วก็ Speed Duration ผมปรับเป็นสัก ยี่สิบ แล้วกัน ดูว่าจะได้ไหมอ่าโอเค ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ผมก็ขยับมานิดนึงนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวลองไปกด play ดูตอนช่วงแรกกันก่อนแล้วกัน
You, you're gonna break my heart. You're gonna tear it apart. No matter what you do, I still be there for you.
ก็เคย
โอเคนะครับ ช่วงแรกนี่ก็ค่อนข้างจะโอเคแล้วนะครับ ก็จะเหลือช่วงหลังนะครับผม คราวนี้ว่า คราวนี้นะครับ ก่อนที่เดี๋ยวจะไปทำคลิปตัวที่เหลือนะครับผม คราวนี้นะครับผม ผมไม่อยากจะให้นะฮะ ผมไม่อยากจะให้เวลาที่เราพูดไปนะครับ เสียงที่พูดไปเนี่ย แล้วมัน music background นะครับ มันแทรกขึ้นมา จนทำให้เราไม่ได้ยินว่าเราพูดอะไรไปนะครับผม เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะทำก็คือผมจะลดขนาด volume นะครับลงนะฮะ จากทั้งสองตัวเลยนะครับ ตั้งแต่ช่วงช่วงคลิปที่ คลิปที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ไปคลิปที่สองนะครับ จากนั้นค่อยๆเพิ่ม volume ตรงปลายนะครับ วิธีการก็คือผมคลิกที่นะครับ ที่คลิกคลิกที่คลิปวิดีโออ่ะคลิปเสียงนะครับ จากนั้นผมไปที่ Effect Control ครับ พอไปที่ Effect Control เนี่ยมันจะมี Volume นะครับ แล้วก็มี Level ให้เราจิ้มที่ตัวที่เป็นเหมือนสามเหลี่ยมนะครับลงมา เราจะเห็นเป็นเส้นเหมือนเส้นไทม์ไลน์ใช่ไหมครับ เป็นเส้นตรง เส้นตรงนี้เป็นเส้นเสียงปกติครับ เราสามารถที่จะกำหนดให้มันเป็นเหมือนรูปคางหมูได้คือค่อยๆไล่ระดับลดลงลดลงนะครับ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นทีหลัง วิธีการนะครับ ผมจะกำหนดเป็นจุดทั้งหมด สี่ จุดนะครับ ก็คือจุดแรกก็คือเป็นจุดเส้นเสียงปกติก่อน จุดที่สองนะครับ ประมาณนี้นะครับ สังเกตจากบริเวณนี้นะครับ สังเกตจากบริเวณนี้นะครับ อย่าให้มัน อย่าให้มันชนกับตัวนี้นะครับ เราอาจจะประมาณนี้นะครับ ก็เราจิ้มเป็นจุดที่สอง ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นจิ้มเป็นจุดจุดที่สามนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็จิ้มเป็นจุดที่สี่ โอเค ได้เรียบร้อยทั้งสี่จุดแล้ว คราวนี้มาดูกันนะฮะ มาดูกัน ผมจะปรับจากตัวที่สองก่อน ตัวที่สองเนี่ยคือตัวแรกเราจะเอาไว้เป็นค่าคงที่นะครับ ตัวที่สองเนี่ยเราจะดึงมันลงนะครับ เพราะฉะนั้นเราจิ้มที่ตัวนี้ครับ จิ้มที่ที่เป็นจุดนะฮะ ถ้ามันเป็นนะครับ ผมจะให้มันลดลงเหลือประมาณเท่านี้นะครับ ตัวถัดมานะครับ ผมไม่มาจิ้มตรงนี้นะฮะ ผมใช้วิธีจิ้มที่ลูกศร go to next keyframe นะครับ มันจะเลื่อนมาเองโดยอัตโนมัติ เราก็ค่อยๆไปเลื่อนมันลงนะครับ ก็มันยังพอได้ยินเสียงอยู่บ้างนะครับ แต่ไม่ได้แบบเสียง ขนาดแบบว่า อ่า ดังจนเกินไปนะฮะ ไหนลองเล่นดูนะครับ
ก็เคย
เห็นไหมครับ เสียงก็จะค่อนข้างจะหายไปละ
เคยคิดว่าจะกลับมาใช้ชีวิตกับเรือ
นะครับ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ พอเราพูดจบนะครับ เสียงก็จะค่อยๆดังขึ้น ดนตรีก็จะค่อยดังขึ้น
No, you never
อ่า โอเค นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการนะฮะ วิธีการในการลดเสียงเพิ่มเสียงระหว่างคลิปวิดีโอนะครับ ระหว่างคลิปวิดีโอ แต่คราวนี้ว่าถ้าเกิดต้นเสียงและปลายเสียงล่ะ อย่างต้นเสียงและปลายเสียงหมายถึงตัววิดีโอตัวนี้นะครับ ผมสามารถที่จะใช้เอฟเฟกต์นะครับมาร่วมด้วยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไป โดยที่เราไม่ต้องไปใช้แบบลากเส้นเหมือนเมื่อกี้นะครับผม ผมไปที่ เอฟเฟกต์นะครับ แล้วผม เลือกตัว cross auto อ่า audio transition นะครับ จากนั้นเลือก cross fade นะครับผม ผมเลือก constant gain นะครับ อ่า ตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัว ผมมาเลือกใส่ตอนท้าย เพราะว่าเนื่องจากว่าพอตอนท้ายเนี่ย เวลาที่ผมพูดเสร็จแล้วเนี่ย มันจะมีเสียงเหมือนเสียงลมและ และไม่มีคำพูดต่อ ผมก็จะทำ เนี่ยนะฮะ ผมก็จะมาใส่แล้วมันเสียงมันก็จะค่อยๆไล่ระดับลงไปนะครับ จนไม่ได้ยิน ส่วนตัวแรกนะครับ เราอาจจะใส่ด้วยเหมือนกันนะครับ เพื่อที่จะ ให้มันดู smooth มากขึ้นนะครับ ว่าเสียงให้ค่อยๆไล่ขึ้นมา มันจะได้ไม่เหมือนคนมาตะโกนใส่หู อย่างนี้นะครับ
ก็เคย เคยคิดว่าจะกลับ
อ่า โอเค อ่า ขยับได้นะครับผม แต่คราวนี้ว่าเสียงที่ผมอัดมาเนี่ย เนื่องจากมันเป็นเสียงที่เกิดจากสถานการณ์จริง แล้วคือผมไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรไปมากมายนะครับ เสียงมันอาจจะมีลมบ้าง แล้วก็เสียงมันอาจจะไม่ได้ยินชัดเจนนะครับ เพราะนั้นวิธีการนะครับในการเพิ่ม volume นะครับ เราสามารถเพิ่มได้โดยการ คลิกที่คลิปวิดีโอนะครับ คลิกที่ ตรงแท็บตรงเสียงของคลิปนั้นนะฮะ จากนั้นนะครับเราไปไปตรงที่ volume ครับ หา volume นะครับ เนี่ยนะครับ volume มันจะมีตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มนะครับ ขนาดของมันขึ้นมา ได้นะครับผม แต่ก่อนอื่นเราต้องติ๊กตัวคำว่า level เนี่ยครับ ที่เป็นกุญแจเนี่ยออกก่อน เพราะว่ามันจะได้มีผลทั้งคลิปเสียงเลยนะครับ เราสามารถเพิ่มได้นะครับ หก นี่ก็คือดังมากพอสมควรนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ สามารถที่จะเพิ่มได้ อันนี้คืออีกหนึ่งหนึ่งวิธีนะครับ หรืออีกหนึ่งวิธีนะครับที่ผมใช้นะครับ ผมผมจะใช้ในการเพิ่มเสียงที่ไม่ค่อยได้ไม่ได้ค่อยดังนะครับ ก็คือคลิกขวาแล้วก็ Auto Gain นะครับ ซึ่งการเพิ่มเสียงเนี่ยมันก็มีค่าไม่ตายตัวนะครับ มันต้องดูว่าเสียงต้นฉบับเนี่ยมันมายังไงนะครับ การเพิ่มตัวใส่ตัวเลขไปเนี่ยก็ต้องลองใส่เข้าไปแล้วก็ลอง play ดูนะครับ อย่างตัวนี้ผมใส่ไป หกละกันนะครับ อ่าโอเค ผมใส่ไปหกนะ
แต่ไม่คิดว่า
มันก็ได้ยินชัดเจนมากขึ้นนะครับ
จะมาไวกว่าที่คิดนะครับ
ส่วนตัวนี้นะครับ เมื่อกี้ผมลองใส่ไป ผมใส่ไปประมาณ แปด นะครับ ก็ใส่ Auto Gain นะครับ ก็ใส่ไปประมาณสัก เก้า ก็ได้อะครับ เผื่อจะได้ยินชัดเจนมากขึ้น
นะครับที่ให้โอกาสนะครับที่ให้ผมมายืนอยู่ตรงนี้ได้
อ่ะได้ยินชัดเจนมากขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
ขอบคุณมากครับ
โอเค จากนั้นนะครับ ก็ส่วนที่เหลือก็คือเราก็เอาวิดีโอนะครับมาใส่ให้มันครบนะครับ มันจะได้เป็นอ่าวิดีโอที่สมบูรณ์นะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตลัดขั้นตอนเลยด้วยการ Copy นะครับวิดีโอที่ผมมีอยู่แล้วเนี่ยเอามาใส่เลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลามาก วิธีการ Copy ครับก็คือกดลากมาแล้วก็กด Alternate ค้างไว้ครับก่อนปล่อยนะครับ ก็อย่างตัวอย่างนี้สาเหตุที่ผมเอาวิดีโอมาซ่อนเอาไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะมีเสียงขึ้นมา เพราะเนื่องจากว่ามันจะทำให้รูปความรู้สึกละมุนมากขึ้นนะครับ เหมือนกับคนที่พูดพูดมาก่อนแต่ยังไม่ได้เจอตัวครับ อย่างนี้นะฮะ
ก็เคย
แล้วก่อนที่จะมีเสียง
เคยคิดว่าจะกลับมาใช้
มันก็ทำให้วิดีโอของเราเนี่ยมันน่าสนใจมากขึ้นนะครับ แล้วอีกวิธีหนึ่งในการทำ transition นะครับ เพื่อที่จะให้ไม่รู้สึกว่ามันแปลกเลย ก็คือการเอาวิดีโอมาซ้อนไว้ก่อนนะครับ ซ้อนทับวิดีโอตัวนี้นะครับ เชื่อมกับวิดีโอตัวนี้นะครับผม โดยการใช้ภาพหรือวิดีโอตัวอื่นมาแทรกคั่นไว้ระหว่างกลางนะครับ
ที่คิดนะครับ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับผม
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้โอกาสนะครับที่ให้ผม
โอเคนะครับ ก็โดยสรุปเลยแล้วกันนะครับ วิธีการในการปรับระดับเสียงเนี่ยคือ หนึ่ง นะครับ ให้คลิกไปที่ไฟล์เสียงนะครับ หรือแท็บของเสียงเนี่ย Audio ที่เราต้องการนะครับ สอง ก็คือ สอง ก็คือนะครับ ไปนะครับกำหนดจุดที่เราต้องการเริ่มต้นนะครับ สมมุติในตัวอย่างนะครับก็คือตัวนี้นะครับ แล้วถัดมาจุดถัดมาที่เราต้องการค่อยๆลดเสียงก็คือตัวนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ลดเสียงลง และจุดถัดไปก็คือลดจุดลดเสียงลงและจุดถัดไปก็คือจุดที่เราต้องการเพิ่มเสียงขึ้นนะครับ โดยให้มันเป็นเหมือนรูปลักษณะสี่เหลี่ยมคางหมูนะฮะ แค่นี้เราก็จะได้นะครับ แค่นี้เราก็จะได้การลดเสียงระหว่างคลิปวิดีโอตัวอื่นแล้วนะครับ ส่วนวิธีการนะครับที่ในการที่จะลดเสียงตรงหัวคลิปและท้ายคลิปนะครับ ให้เราไปที่ Effect นะครับผมใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ จะเป็น constant gain constant power หรือ exponential fade ก็ได้นะครับเอามาใส่หน้าคลิปเสียงนะครับ หรือหลังคลิปเสียงก็ได้ มันจะเป็นการเพิ่มและลดนะฮะ ค่อยๆเพิ่มแล้วค่อยๆลดเสียงนะครับทำให้เสียงของเราเนี่ยมันละมุนมากขึ้น ส่วนตัว ถัดมานะครับ ตัวถัดมาก็คือ ตัวทั้ง volume ทั้งเสียงเลยนะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะให้มันเพิ่มทั้งเสียงเลย แล้วก็ มาจิ้มที่คลิปเสียงก่อน แล้วมาที่ volume นะครับ ที่ control effect control นะครับ แล้วคลิกที่ volume โดยการติ๊ก level ออกจากสีน้ำเงินก่อน แล้วจากนั้นทำการปรับตัวเลขตัวนี้นะครับให้มากขึ้น แล้วลอง play นะครับบนสกรีนตัวนี้ดูว่ามันเสียงโอเคแล้วหรือยังนะครับ แล้วอีกวิธีหนึ่งก็คือการจิ้มไปที่ file คลิปเสียง ของคลิปนั้นๆ แล้วก็คลิกขวานะครับ ไปที่ Auto Gain นะฮะ แล้วก็ใส่หมายเลขจำนวนอ่า เดซิเบลลงไปนะครับ ว่าเราต้องการเพิ่มเท่าไหร่ จากนั้นก็ทำการทดลองฟังดูอีกทีหนึ่ง ถ้าหากโอเคแล้วก็ถือว่าใช้ได้ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาที่
กลับมาใช้ชีวิตกับเรือ
นะฮะ เวลาที่เรา play ไปนะครับสังเกตดูดีนะครับผม
แต่ไม่คิดว่า จะมาไวกว่าที่คิดนะครับ
ถ้าเกิดคลิปนะครับไปแตะจนถึงขั้นสีแดงเนี่ยแสดงว่า
ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ให้โอกาสนะครับที่ให้ผมมายืนอยู่ตรงนี้ได้
มันเป็นอันตรายต่อหูนะครับเพราะนั้น ทางที่ดีนะครับ การปรับเสียงไม่ควรจะเกินนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ไม่เกินจะเกินศูนย์เดซิเบลนะครับ
หนาว มาก
ก็คือควรจะอยู่ลบอ่า
เช่นเดิม
อย่างเงี้ยมีโอกาสที่จะเสียงดังนะครับผม
ไปแล้วนะครับ
เพราะนั้นอาจจะต้องปรับลงมาหน่อยนึง ผมปรับลดลงมาสัก ลบนะครับ ลบ สองก็ได้นะครับ หน่อยนึงแล้วกัน ไม่ต้องเยอะมาก ก็คือช่วง
ได้ก็ ใจ
ศูนย์หก
เดียว
เนี่ยครับ ถึงลบหก ลบสิบสองเนี่ยจะเป็นช่วงที่โอเคละ สามารถที่จะฟังได้ สบายหูนะครับ ส่วนที่เวลาที่เราไปเปิดในในวิดีโอใน YouTube ในคอมพิวเตอร์หรือในพื้นที่อื่นเนี่ยเราสามารถที่จะไปเร่งเสียงได้นะครับผม โดยที่จะต้องไม่ต้องมีปัญหาในการที่เสียงมันจะโดดออกมานะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับในเรื่องของการจัดการเรื่องเสียงนะครับ ลดเพิ่มเสียงขนาดของเสียงต่างๆนะครับ ก็มีเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ